กินคนเดียวไม่แบ่งใครนะคะ
กะเพราเนื้อนะฮะเนื้อสเกิร์ตพื้นท้องเป็นเนื้อที่นุ่มมาก
เนื้ออะไรอ่ะ อ๋อเนื้อสเกิร์ต
โอ้โห ฟินสุดๆใบกะเพรานะฮะลงไป
มาแล้ว
สับเรียบร้อย
คุณสับเพราะว่าอะไรคะ
มันจะได้กลิ่นหอมๆนะใส่กะเพราเยอะๆแบบนี้แน่นๆ
อือหือ
ฟินสุดๆเลิศๆนะฮะ
เลิศเลิศนะคะ
อยู่บ้านกินกะเพราฟิน กะเพราเนื้อ เด็ดแน่นอน
กินคนเดียวไม่แบ่งใครนะคะ
กะเพราเนื้อนะฮะเนื้อสเกิร์ตพื้นท้องเป็นเนื้อที่นุ่มมาก
เนื้ออะไรอ่ะ อ๋อเนื้อสเกิร์ต
โอ้โห ฟินสุดๆใบกะเพรานะฮะลงไป
มาแล้ว
สับเรียบร้อย
คุณสับเพราะว่าอะไรคะ
มันจะได้กลิ่นหอมๆนะใส่กะเพราเยอะๆแบบนี้แน่นๆ
อือหือ
ฟินสุดๆเลิศๆนะฮะ
เลิศเลิศนะคะ
อยู่บ้านกินกะเพราฟิน กะเพราเนื้อ เด็ดแน่นอน
กินคนเดียวไม่แบ่งใครนะคะ
กะเพราเนื้อนะฮะเนื้อสเกิร์ตพื้นท้องเป็นเนื้อที่นุ่มมาก
เนื้ออะไรอ่ะ อ๋อเนื้อสเกิร์ต
โอ้โห ฟินสุดๆใบกะเพรานะฮะลงไป
มาแล้ว
สับเรียบร้อย
คุณสับเพราะว่าอะไรคะ
มันจะได้กลิ่นหอมๆนะใส่กะเพราเยอะๆแบบนี้แน่นๆ
อือหือ
ฟินสุดๆเลิศๆนะฮะ
เลิศเลิศนะคะ
อยู่บ้านกินกะเพราฟิน กะเพราเนื้อ เด็ดแน่นอน
กินคนเดียวไม่แบ่งใครนะคะ
กะเพราเนื้อนะฮะเนื้อสเกิร์ตพื้นท้องเป็นเนื้อที่นุ่มมาก
เนื้ออะไรอ่ะ อ๋อเนื้อสเกิร์ต
โอ้โห ฟินสุดๆใบกะเพรานะฮะลงไป
มาแล้ว
สับเรียบร้อย
คุณสับเพราะว่าอะไรคะ
มันจะได้กลิ่นหอมๆนะใส่กะเพราเยอะๆแบบนี้แน่นๆ
อือหือ
ฟินสุดๆเลิศๆนะฮะ
เลิศเลิศนะคะ
อยู่บ้านกินกะเพราฟิน กะเพราเนื้อ เด็ดแน่นอน
กินคนเดียวไม่แบ่งใครนะคะ
กะเพราเนื้อนะฮะเนื้อสเกิร์ตพื้นท้องเป็นเนื้อที่นุ่มมาก
เนื้ออะไรอ่ะ อ๋อเนื้อสเกิร์ต
โอ้โห ฟินสุดๆใบกะเพรานะฮะลงไปสับเรียบร้อย
มาแล้ว อื ม
อืม
คุณสับเพราะว่าอะไรคะ
มันจะได้กลิ่นหอมๆมาใส่กะเพราเยอะๆแบบนี้แน่นๆ อื
อือหือ
ม ฟินสุดๆเลิศๆนะฮะ
เลิศเลิศนะคะ
อยู่บ้านกินกะเพราฟิน อืม อืม กะเพราเนื้อ เด็ดแน่นอน